เวลาที่ผู้ชายกับผู้หญิงอย่างเงี้ยมีเซ็กกันอะแล้วผู้ชายทำไมต้องไปนั่งพูดกับเพื่อนว่าผู้หญิงคนนั้นแบบอย่างนั้นอย่างนี้
คุณหมอคิดอย่างไรกับการที่วัยรุ่นไทยสมัยนี้ถึงชอบมีเซ็กส์ในวัยเรียนคะ
ถ้ามีบุคคลที่เราไม่รู้จักอะค่ะเป็นเพศชายโทรมาควรจะทำอย่างไรดี ควรรีบวางสายทันทีหรือว่าคุยตามมารยาทอะ
มีคนอยากเข้ามาทำความรู้จักสนิทเกินเพื่อนนะคะแต่ว่าเราไม่ชอบอะค่ะ เคยพูดอ้อมๆแล้วไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าหรือรู้แล้วไม่ทำก็ไม่ทราบอะค่ะ แล้วก็จะพูดตรงๆไปก็กลัวว่าจะเสียเพื่อนรู้สึกดีอะค่ะ ที่เขาเป็นเพื่อนแต่ว่าไม่ชอบถ้าเขาจะมาเป็นแฟนนะคะ
เรามาอยู่ที่โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม และมีน้องๆซึ่งเป็นสาวแรกรุ่นครับซึ่งมีคำถามคับอกบางคนก็คับอกบางคนก็คับใจนะครับแล้วแต่รูปร่างทั้งหลายนะครับว่าอยากจะถามนะครับก็คงเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับอยากจะถามมีครับใครอยากถามคนแรกนะครับ เชิญเลยครับน้อง
ทำไมเวลาที่ผู้ชายกับผู้หญิงอย่างเงี้ยมีเซ็กกันอะแล้วผู้ชายทำไมต้องไปนั่งพูดกับเพื่อนว่าผู้หญิงคนนั้นแบบอย่างนั้นอย่างนี้
เป็นคำถามที่คลาสสิกมากเลยครับน้องๆผู้หญิงรวมทั้งคุณผู้ชมทางบ้านจะต้องรู้ว่าผู้ชายนั้นเป็นนิสัยชอบอวดตัวนะครับบางทีไม่ได้ทำก็คุยไปก่อนแล้ว นะครับเพราะเพื่อนๆเขามักจะถามกันว่าเออเนี่ยนะเอ่อมีแฟนแล้วได้ทำอะไรกับแฟนบ้างแล้วถ้าเกิดบอกไม่ได้ทำรู้สึกมันเสียศักดิ์ศรีอะไรต่างๆซึ่งความจริงแล้วเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเพราะฉะนั้นน้องๆก็ต้องจำไว้ว่า ถ้าเกิดเราจะมีความสัมพันธ์หรือมีสัมพันธภาพกับผู้ชายเนี่ยต้องทำใจว่าลับหลังเขาคงจะไปพูดถึงเราในบางเรื่องซึ่งเราไม่อยากจะให้พูดเพราะฉะนั้นก่อนอื่นก็อย่ายอมมีกับเขาก่อนก็ดีไหม เพราะว่ามีเสร็จแล้วเขาดันไปบอกเช่นบางทีเรายังไม่ทันมีเขาเขาจับมือเขาจับมือนี่เขาบอกถือแขนแล้วนะ เขาหอมแก้มเขาบอกเขาจูบเราแล้ว บางทีเขาเขาแตะเรานิดนึงเขาบอกเรียบร้อยไปแล้ว นะครับนี่ก็คือลักษณะผู้ชายโดยเฉพาะน้องๆผู้ชายวัยรุ่นก็จะทำอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องผิดครับเพราะว่าเด็กๆผู้ชายนั้นอยากที่จะทำให้ตัวเองเป็นที่นับหน้าถือตา ในในทุกๆเรื่องไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้หรอกนะครับซึ่งเราจะนั่งมองว่าผู้หญิงบางทีก็เมาแตกกันเหมือนกันในบางเรื่องนะครับพอๆกันนะครับในวัยรุ่นก็อยากจะคุยกันจริงไหม
คุณหมอคิดอย่างไรกับการที่วัยรุ่นไทยสมัยนี้ถึงชอบมีเซ็กส์ในวัยเรียนคะ
ถามว่าชอบไหมนะครับผมว่าวัยรุ่นทุกนะครับทุกสมัยก็ชอบ เพียงแต่วัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยโอกาสเปิดขึ้นเยอะวัยรุ่นสมัยเก่าเนี่ยกว่าผู้ชายผู้หญิงจะเจอกันยังไงต้องฝ่าด่านตั้งแต่หมาหน้าบ้านแม่ครัวคุณพ่อคุณแม่ก็จะคุยได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เพจกันเดียวถึงเลยโทรศัพท์มือถือไปเจอกันประกอบกับว่ามีอะไรครับมีหนังสือหนังหาที่จะมายั่วยุใจอะไรเลยทั้งหลายมากก็ทำให้เขาเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดจะว่าต้องว่าผู้ใหญ่ครับถ้าผู้ใหญ่ไม่เปิดโรงแรมม่านรูดถ้าผู้ใหญ่ไม่ได้มีอะไรต่างๆให้เด็กๆติดต่อกันง่ายเนี่ยเด็กๆก็ไม่เคยมีโอกาสพวกนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็คงจะแก้ลำบากถ้าผู้ใหญ่ทั้งหลายที่ดูรายการเราไม่รู้จักช่วยกันแก้ครับเพราะน้องๆเขาก็ถามแล้วว่าทำไมเขาถึงชอบก็ผู้ใหญ่ชวนให้เขาชอบครับถ้าเกิดชอบกันมาแต่ปางไหนก็ชอบกันมาทุกปางเพราะถ้าเกิดผู้ชายผู้หญิงไม่ชอบทำเรื่องนี้ก็คงไม่ได้มานั่งหน้าสลอนกันแบบนี้แล้วนะครับ นะครับเราก็จะจากจะฝากน้องๆก็คือเรียนหนังสือดีกว่านะครับใครที่มีปล่อยไปเถอะครับเพราะว่าเคยมีการบอกกันว่าโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงนี่อยากฝากมากเลยผู้ชายเวลามีรักครั้งแรกในวัยเรียนเนี่ยรักแล้วส่วนใหญ่เลิกนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้หญิงคนแรกนี่อาจจะเสร็จฟรีแล้วโดนเลิกพอคนที่สองเขาเริ่มซักเกิดเริ่มจะใกล้ๆจบเนี่ยเขาเริ่มคิดว่าจะอยู่นานแล้วนะครับก็จะโดนเลิกอีกส่วนใหญ่มักจะคนที่สามที่ผู้ชายจะอยู่ยืนยาวเพราะตอนนั้นจะอายุประมาณสักสามสิบแล้วกลัวหาภรรยาไม่ได้ดังนั้นถ้าเราเป็นคนที่สามเมื่อไหร่เป็นยังไงดีไหม แล้วถ้าเราเรียนจนจบแล้วเราจะเจอผู้ชายที่ดีกว่าตอนนี้ไหมตอนนี้เรามีแฟนอยู่เนี่ยไม่รู้ออกหัวออกก้อยอาจจะเรียนไม่จบก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นรักนวลสงวนตัวไว้ก่อนก็คงไม่เป็นไงครับ ไม่รู้สึกว่ามันไดโนเสาร์เต่าล้านปีไปเท่าไหร่หรอกนะ เชิญครับคนที่สาม
ถ้ามีบุคคลที่เราไม่รู้จักอะค่ะเป็นเพศชายโทรมาควรจะทำอย่างไรดีควรรีบวางสายทันทีหรือว่าคุยตามมารยาทอะคะ
อ๋อเราก็คุยไปเรื่อยๆเขาจะว่าอะไรเขาก็ไม่รู้เราอยู่ที่ไหนหรือคือเขารู้เราก็อาจจะโยนให้คนอื่นเขาพูดบ้างนะครับแต่ว่าทางที่ดีดูฟังเสียงก่อน ถ้าเสียงท่าทางไม่ดีก็ทำอย่างนี้ครับ พูดดังหน่อยจ้าไม่ได้ยินเลยพูดดังหน่อยดังหน่อยดังหน่อยแล้วก็วางเลย นะครับนี่เป็นวิธีการว่าเราไม่ได้ยินถูกไหมครับเราเราก็สุภาพถูกไหมนะครับเหมือนแต่ก่อนเขาบอกเวลาที่เราแท็กซี่เนี่ยเขารับคนที่ขึ้นไปแล้วเขากลัวผู้โดยสารจะไปทำร้ายเขาเนี่ยไหมเขาขับไปกันเดี๋ยวเขาบอกพี่ๆขอโทษที รถ เครื่องเสียเขาก็ต้องลงใช่ไหมเหมือนกับเราเหมือนกันเนี่ยเวลาเราจะขึ้นแท็กซี่อย่างเงี้ยเราชะโงกหน้าไปดูท่าทางเมาแอหรือท่าทางไม่ดีจะฉุดเราไปเราต้องบอกว่าเออตายตายขอโทษที ลืมค่ะลืมของไว้ที่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคันอื่นนะคะนี่ก็เป็นวิธีการโทรศัพท์กันเหมือนกันทำเป็นไม่ได้ยินซะทำเป็นสายหลุดซะทำเป็นอะไรซะเหมือนในรายการทีวีเวลาเขาไม่อยากตอบพวกคุณก็ทำสายหลุด
แล้วถ้าเกิดว่าแบบเราขึ้นรถเมล์อย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบประจันหน้ากับเขาเลยแล้วเขาซักถามแล้วว่าเออบ้านอยู่ที่ไหนชื่ออะไรเขาพยายามคุยแบบธรรมดาก่อนนะคะแล้วก็เริ่มถามลึกไปเรื่อยๆ
อ่าอันนั้นเราไม่ตอบได้เราก็คุยเออแล้วบ้านคุณอยู่ที่ไหนแล้วก็ถามบ้านคุณอยู่ตรงไหนคุณบอกมาก่อนสินะอย่างเช่นวิธีการที่เราเป็นผู้หญิงผู้ชายถามอะไรเรามาเราถามคำถามนั้นย้อนกลับ แล้วแทนที่เขาจะถามเราเราก็ถามไปเรื่อยๆถามไปถามมามันก็รำคาญไปเอง ใช่ไหมครับทำไมไปตอบเขาล่ะเราไม่มีสิทธิ์ส่วนตัวที่จะไม่ตอบจริงไหมแต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะถามเขากลับก็คุณถามฉันอย่างนี้ฉันก็ถามคุณอย่างนี้ ใช่ครับนั่นเป็นวิธีเอาตัวรอดแล้วก็หาทางลงป้ายที่คนเยอะๆหน่อยนะ
แล้วการที่เราบอกว่าถ้าเล่นอินเทอร์เน็ตเนี้ยค่ะที่เป็นที่นิยมในวัยรุ่นมากค่ะเราแชทแชทกันแล้วไปเจอคนที่เราไม่รู้จักเลยแล้วเขาก็ถามประมาณเนี้ยค่ะถ้าเราปิดเครื่องเลยเนี่ยจะ รู้สึกว่าไร้มารยาทหรือเปล่าคะ
เพราะเป็นสิทธิ์ของเราครับเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับเรามีสิทธิ์ที่จะปิดการสื่อสารติดต่อกับใครได้ทั้งนั้นไม่ได้ถือว่าเรื่องมารยกมารยาทอะไรทั้งหลายเพราะไม่ได้เจอหน้ากันนี่ ปิดเนี่ยปลอดภัยที่สุดในเวลาที่อินเทอร์เน็ตมันส่งมาแล้วไม่ค่อยได้เรื่องนี่นะครับ มีไหมครับคนต่อไป
มีค่ะก็คือว่า มีคนอยากเข้ามาทำความรู้จักสนิทเกินเพื่อนนะคะแต่ว่าเราไม่ชอบอะค่ะเคยพูดอ้อมๆแล้วไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าหรือรู้แล้วไม่ทำก็ไม่ทราบอะค่ะแล้วก็จะพูดตรงๆไปก็กลัวว่าจะเสียเพื่อนรู้สึกดีอะค่ะที่เขาเป็นเพื่อนแต่ว่าไม่ชอบถ้าเขาจะมาเป็นแฟนนะคะ
นี่ก็เป็นเป็นเป็นปัญหาคาใจผู้หญิงหลายๆคนนะครับและผู้ชายทั้งหลายเขาก็สอนสูตรกันมาว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ทำยังไงถึงจะจัดการไอ้พวกตื้อๆนี่นะครับเอ่อก็ก็ก็อย่าให้เขาเกินเลยก็เป็นเพื่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะให้เขาไปไกลๆนี่นะครับนะก็ทำท่าทางน่ารำคาญเวลาที่เขาพูดคำนั้นก็ทำ หลับตาไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยนะเขาก็เย็นนี่ซื่อบื้อจริงๆในที่สุดทนไม่ไหวผู้ชายความอดทนน้อยกว่าผู้หญิงนะ นะเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องจับจุดอ่อนนั้นให้ได้ว่าถ้าเราคนนี้เราแค่เพื่อนเป็นเพื่อนเถอะเป็นเพื่อนท่องอะไรติเพื่อนฉันไม่เอามากกับเพื่อนนะ ในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหวเพราะว่าพลังฮอร์โมนมันเยอะอยากมีความรักเขาก็ไปหาคนอื่นเองแต่เราต้องทำใจนะเวลาเขาไปอ่ะ นะเขาไปเหมือนกันนะ เขาไปเหมือนกันไม่ใช่ฉันขอเก็บไว้ก่อนนะดูเป็นเพื่อนเผื่ออนาคตจะได้เป็นมากกว่านั้นผู้ชายใจร้อนยอมไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเราต้องงี้ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปรอหาที่ใหม่ดีกว่า นะครับมีอีกไหมครับ เชิญครับ
ค่ะ อยากถามคุณหมอว่าการที่พ่อแม่หย่าร้างกันมีผลต่อจิตใจของลูกมากน้อยเพียงใดคะ
ปัญหาการหย่าร้างพ่อแม่ในปัจจุบันนะครับน้องๆจะต้องรู้ว่ามีโอกาสมากขึ้นนะครับเพราะว่าคนเราแต่งงานกันเร็วขึ้นนะครับอยู่กันไปอยู่กันมาอีตอนแรกบอกใช่แน่สักเดี๋ยวบอกใช่เลยอยู่ไปอยู่มานานใช่แน่หรือ สักพักบอกคงไม่ใช่มั้ง พออยู่สักห้าหกปีไม่ใช่หรอกก็เลิกกันไปปัญหาอีตอนเลิกกันไปเนี่ยส่วนใหญ่บางทีไม่ได้เลิกลากันไปดีๆเลิกลาแบบทะเลาะเบาะแว้งกันไปแล้วลูกก็ต้องอยู่กับใครสักคนหนึ่งใช่ไหมครับคนที่อยู่นี่ก็พูดถึงอีกคนในแง่ดีไม่ดีไม่ดีนะครับถ้าสมมติอยู่กับแม่แม่พูดถึงผู้ชายในแง่ไม่ดีความรู้สึกตัวเองจะดีไหม ไม่ค่อยดีมันก็อาจจะเกิดปัญหาสัมพันธภาพในอนาคตได้ก็อยากจะฝากว่าสำหรับน้องๆและคุณผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดจะหย่าร้างอะไรกันไปคิดถึงลูกกันบ้างนะครับพูดถึงอีกคนในทางที่ดีเช่นสมมุติเราจะเลิกกับภรรยาหรือจะเลิกกับสามีเราบอกเราไปด้วยกันไม่ได้ในบางเรื่องแต่คนนี้ยังเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเราอยู่จริงไหมเพราะฉะนั้นก็คบได้บางเรื่องนะครับปัญหามีแน่มากน้อยแค่ไหนและเด็กๆก็ต้องรู้เหมือนกันครับว่าถ้าเกิดเราเกิดอยู่ในครอบครัวที่มีปัญหาแบบนั้นเราก็จะต้องมองว่าสังคมไม่ได้เป็นแบบนั้นหมดเราต้องหาคนที่เราพอที่จะพูดคุยได้พี่ป้าน้าอาอะไรทั้งหลายพวกนั้นก็จะทำให้เราสามารถที่จะผ่านวิกฤตการณ์อันนี้ไปได้